สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมคลองผดุงเกษม เขากำลังตกปลานะครับ ดูซิว่าจะได้ไหม ดูดูดู กำลังยกขึ้นแล้วครับ เขาเรียกว่าทอดปลาหรืออะไรมาล่ะ แห เรียกแห เรียกไม่ถูกอะ ดูคลองผดุงเกษมนะครับ ดูคลองผดุงเกษมนะครับ <laughs> ดูคลองผดุงเกษมนะครับ เรือยังไม่วิ่งนะครับ โล่งนะครับ โอ้โหเขาได้ปลาแล้วครับเห็นหรือเปล่าครับ เขาเหวี่ยง ได้ปลาดูปลาดิครับ ดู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 